เมื่อกี้นะคะเราถึงหน้า 144 นะคะ เราไปดูกันต่อดีกว่านะคะ หน้า 144 อ่ะ
ไม่รู้
สรุปว่าเวลาเราจะใส่มากกว่ากับน้อยกว่าเนี่ย เราจะดูที่ไหนคะ
มันติ้ง
เราจะดูที่ไหนคะ
9
เวลาเราจะใส่มากกว่ากับน้อยกว่า เราจะดูที่ไหนคะลูก เราจะดูตัวข้างบนหรือตัวข้างล่าง ใช่แล้ว เราจะดูตัวข้างบนใช่ไหมคะ ตัวเศษ อ่ะ มาสรุปกันดีกว่า มาสรุปกันดีกว่า สรุปว่าถ้าตัวส่วนเท่ากันให้ดูตัวเศษข้างบน ตัวไหนมากกว่าแสดงว่ามีค่ามากกว่านะคะ อ่ะ อย่างเช่น มี5ส่วน9กับมี3ส่วน9ครูมิ้นถามว่าตัวไหนมากกว่า มี5ส่วน9กับมี3ส่วน9ตัวไหนมากกว่าคะ
5 ส่วน 9
5ส่วน9ค่ะ ใช่แล้ว เพราะว่าส่วน9เหมือนกันเลย เห็นไหม ตัวส่วนเป็น9เหมือนกัน เราก็จะมาดูตัวเศษข้างบน เศษข้างบนมี5กับมี3ตัวไหนมากกว่าเราก็จะหันตูดกว้างไปทางนั้น โอเคไหมคะ โอเคไหมคะ อ่ะ เราจะมาต่อกันข้อข้างล่าง มี8ข้อ มีข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5ข้อ6ข้อ7ข้อ8เดี๋ยวเราก็จะได้ไปพักผ่อนแล้วมี8ข้อนะคะ มี8ข้อ
ปังมาก
เด็กๆอย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกัน เรียนเสร็จแล้วเราจะถ่ายรูปกัน อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ เรียนจะเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกัน อย่าเพิ่งหายไปไหนนะคะ อ่ะ ต่อเลย ข้อ1 <coughs> ข้อ1ครูมิ้นจะให้เด็กๆเติมตัวเลข ข้อ1ครูมิ้นจะให้เด็กๆเติมตัวเลขนะคะ มีช่องสี่เหลี่ยม ช่องสี่เหลี่ยมส่วน5ช่องสี่เหลี่ยมส่วน5แล้วก็มี3ส่วน5เด็กๆจะเติมอะไรถึงจะมากกว่า เขาหันตูดกว้างไปทางช่องสี่เหลี่ยม แสดงว่าช่องสี่เหลี่ยมต้องมากกว่า3ส่วน5ใช่ไหม ช่องสี่เหลี่ยมต้องมากกว่า3ส่วน5ใช่ไหมเติมอะไรดีถึงจะมากกว่า3ส่วน5เติมอะไรดีคะ เติมอะไรดีคะข้อที่1เติมอะไรดีคะถึงจะมากกว่า3ส่วน5เติม4ก็ได้เติมลงไป เติมตัวเลขนะคะเติม4ก็ได้ นะคะ เติม4ก็ได้เพราะว่า4มันก็มากกว่า3อยู่แล้วนี่4มันก็มากกว่า3อยู่แล้ว นะคะ หรือว่าจะเติม5ได้ไหมคะ เติม5ได้ไหมคะ เพราะ5มันมากกว่า3ได้เหมือนกันค่ะได้เหมือนกันเติม6ได้ไหมคะ ได้หมดเลยที่มันมากกว่า3ได้หมดเลยนะคะครูมิ้นขอเติม4ละกัน
ได้สิก็หนูทำบ้านส่วนมาก
4ก็ได้5ก็ได้6ก็ได้นะคะครูมิ้นขอเติม4ละกันเนาะ ต่อไปมาดูข้อ2ข้อ2ข้อ2มี สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยม มีสี่เหลี่ยม ส่วน6แล้วก็4ส่วน6ครูมิ้นจะเติมอะไรดีถึงจะน้อยกว่า4เติมอะไรที่น้อยกว่า4เติม3ละกันเพราะว่า3มันน้อยกว่า4 3ส่วน6ก็น้อยกว่า4ส่วน6อยู่ดีนะคะก็เลยเติม3เติม2ได้ไหมคะ <coughs> ได้เติม2ก็ได้เติม1ก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ ต่อไปข้อ3ข้อ3 5ส่วน8 5ส่วน8กับสี่เหลี่ยมส่วน8ครูมิ้นจะเติมอะไรดีที่มันมากกว่า5เติมอะไรดีที่มันมากกว่า5เติมอะไรดีคะ เติม6ไปละกันเพราะว่ามันมากกว่า5นะคะครูมิ้นเติม6นะคะ ต่อไปข้อ4ข้อ4 8ส่วน9 8ส่วน9กับอะไรสี่เหลี่ยมส่วน9ครูมิ้นเติมอะไรดีถึงจะ น้อยกว่า8เพราะว่ามันหันตูดกว้างๆไปทาง8ต้องน้อยกว่า8เติมอะไรดีอ่ะที่น้อยกว่า8 เติมอะไรดีคะ ครูมิ้นเติม7ดีกว่าเติม7ดีกว่านะคะ เติม7ดีกว่าต่อไปข้อ5ข้อ5ข้อ5 4ส่วน7กับสี่เหลี่ยมส่วน7ครูมิ้นจะเติมอะไรดีที่มันมากกว่า4มันต้องมากกว่า4นะ เติมอะไรดีที่มากกว่า4 5ก็ได้6ก็ได้7ก็ได้นะคะแล้วแต่นักเรียนเลยที่มากกว่า4นะคะ <coughs> ต่อไปข้อ6สี่เหลี่ยมส่วน8กับ6ส่วน8ครูมิ้นจะเติมอะไรที่ มากกว่า6ต้องมากกว่า6ตัวนี้จะเติมอะไรดีต้องมากกว่า6ครูมิ้นเติม7ดีกว่าได้ไหมคะ ได้ครับเสียงพี่วินชัดมากได้ครับต่อไปข้อ7 <laughs> ข้อ7นะคะ สี่เหลี่ยม <coughs> สี่เหลี่ยมส่วน4กับสี่เหลี่ยมส่วน4วันนี้ข้อ7ให้เติม2ช่องเลย ข้อ7ให้เติมเลขลงไป2ช่องเลยนะคะ ช่องแรก ช่องแรกจะเติมอะไรดีที่มันมากกว่าช่องที่2เพราะเขาหันตูดกว้างๆไปทางช่องที่2เห็นไหมคะ เราจะเติมอะไรดีที่มัน มากกว่าช่องที่2ช่องแรกเติมอะไรดีนะ อะไรส่วน4ดีนะช่องแรกนะคะ ช่องแรกก็จะเติม ครูมิ้นเติม3ช่องแรกครูมิ้นเติม3ส่วน4เติม3ช่องที่2ก็ต้องน้อยกว่า3ครูมิ้นเติมอะไรดีนะถึงจะน้อยกว่า3 1ครับได้ไหม1ครับได้ไหม ได้นะคะ2ครับได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน ได้ครับเสียงพี่วินชัดอีกแล้วได้ครับ นะคะ ต่อไปข้อสุดท้าย ข้อสุดท้ายเติม ส่วน10กับช่องสี่เหลี่ยมส่วน10ครูมิ้นจะเติม อะไรก็ได้นะคะที่เป็นตัวเลข0 1 2 3 4 5 7 8 9 1 2 3 4 5 7 8 9ครูมิ้นเติมอะไรก็ได้ ช่องแรกเติมอะไรดีครับ พี่วินบอก4ครับครูมิ้นตามพี่วินไปก่อนเติม4ครับช่องที่1ช่องที่2ครูมิ้นจะเติมอะไรดีครับ มีคนบอกว่า5ก็ได้5ก็ได้9ก็ได้ได้ไหมครับ ใครชอบเลข ใครชอบเลขอะไรใส่เลยแต่ต้องมากกว่า4นะ ต้องมากกว่า4นะครูมิ้นชอบเลข9ครูมิ้นใส่เลข9ดีกว่า แล้วก็มากกว่า4ด้วยนะคะ เสร็จยัง เสร็จแล้วค่ะเด็กๆเราทำหน้านี้เสร็จแล้ววันนี้พอแค่นี้ นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาบ๊ายบายกันก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปถ่ายรูปก่อนเช็คชื่อเช็คชื่อ